การประชุมเสาหลักแต่ละครั้งรู้ไหมครับว่าซาเนมิเนี่ยสร้างเรื่องบ่อยๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้ผมเอาประเด็นเรื่องของการประชุมเสาหลักมานะครับผมวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าการประชุมเสาหลักนั้นมันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างตามที่เราเห็นในเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็มีการประชุมเสาหลักครั้งไหนที่เราหยิบยกมาพูดคุยได้บ้างในความหมายก็คือว่ามันมีมาตลอดนั่นแหละนะครับหลายสิบครั้งแหละแต่ว่ามันก็จะมีพวกการประชุมครั้งในอดีตที่ไม่ได้มีการมาบอกเล่าอะไรให้เราเห็นนะครับก็จะหยิบยกเท่าที่เราได้รู้ว่านี่แหละคือการประชุมเสาหลักแล้วก็มันมีวาระการประชุมมีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นในการประชุมครั้งนั้นบ้างครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะมีการสปอยด้วยนะครับใครที่เป็นสายอนิเมะอย่างเดียวไม่ได้อ่านมังงะก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้ครับโอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกันดีกว่าว่าการประชุมเสาหลักมันเป็นอะไรยังไงก่อนอื่นมารู้จักการประชุมเสาหลักนะครับผมก็ตรงตัวนะครับผมพอเป็นการประชุมเสาหลักก็จะประกอบไปด้วยท่านอุบุยาชิกิคังอายะที่เป็นผู้ดำเนินการประชุมนะครับแล้วก็จะมีพวกเสาหลักจำนวนเท่าที่มีณเวลานั้นมาประชุมครับโดยที่ถ้าครั้งไหนขาดใครไปพวกคนที่จะขาดประชุมก็ต้องมีเหตุผลอันชอบธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บสาหัสอยู่พอดีไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ซึ่งก็จะมีบางคนด้วยนะครับที่เรียกว่าขาดประชุมโดยไม่ชอบธรรมนะครับผมเป็นเรื่องสำคัญขนาดนี้ยังอุตส่าห์ขาดประชุมซะได้ไม่มีความรับผิดชอบในฐานะสวเอ้ยไม่ใช่ไม่มีความรับผิดชอบในฐานะเสาหลักซะเลยนะโดยกำหนดการของการประชุมเนี่ยเบื้องต้นอุบุยาชิกิเขาจะมีการบอกกับทางเสาหลักไว้นะครับว่าเราจะประชุมกันทุกๆ6เดือนหรือทุกๆครึ่งปีหรือปีละ2ครั้งนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นเวลามาตรฐานที่ทางเสาหลักเองเนี่ยเขาก็ต้องรู้ล่วงหน้าไว้ประมาณนึงอยู่แล้วครับแต่ดูแล้วจะไม่ได้กำหนดวันซะทีเดียวนะครับสมมุติว่าอาจจะประชุมเดือนมิถุนากับเดือนธันวาเป็นหลักนะก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะจ๊ะพวกเราเสาหลักทั้งหลายอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการเตรียมการไว้ประมาณนั้นครับผมโดยที่ว่าเวลาที่มีการประชุมปุ๊บก็จะมีพวกอีกาไปแจ้งข่าวว่าท่านคังอายะกำหนดวันประชุมมาแล้วนะก็เตรียมมาประชุมกันในวันที่ท่านคังอายะได้บอกด้วยเด้อโดยการประชุมเสาหลักอันนี้นะผมขอพาดพิงนิดนึงนะครับนั่นก็คือการประชุมกับพวกอสูรข้างขึ้นเนาะที่มุซันเขาก็มีการประชุมกับพวกเขาเหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการประชุมข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ตามเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่ามุซันเนี่ยเขาชอบให้พวกอสูรเนี่ยงดออกเสียงนะคือมึงนั่งนิ่งๆมึงฟังกูพูดพอถ้ากูถามอะไรไปแล้วอย่าเสลอตอบอะไรที่มันแบบว่าไม่เข้าหูกูขึ้นมานะอะไรเงี้ยนะครับมุซันเองจะมีพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า power harassment meeting ครับผมก็คือเป็นการประชุมโดยที่ว่าหัวหน้าแม่งพูดอยู่คนเดียวแล้วก็พูดจากดดันลูกน้องทำร้ายความรู้สึกลูกน้องนะครับแต่ถ้าตัดมาที่การประชุมของเสาหลักคือแบบว่าหน้ามือกับหลังฝ่าเท้าเลยครับคือการที่ท่านอุบุยาชิกิเขาจะมีการประชุมเสาหลักนะมันคือการประชุมโดยที่ว่าพวกเสาหลักจะเป็นคนที่ต้องมีการออกความเห็นออกคำพูดมาซึ่งถ้านับเป็นสัดส่วนการพูดแล้วนะครับท่านอุบุยาชิกิกับเสาหลักเนี่ยท่านอุบุยาชิกิพูดประมาณสัก 10-20% เท่านั้นเองส่วนใหญ่ก็คือจะฟังพวกเสาหลักมานะครับแล้วก็ เขาก็จะมีการออกนโยบายออกแผนการต่างๆนานาที่จะใช้รบไว้เตรียมการนะครับแล้วก็เอามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปในการประชุมรอบหน้าหรือถ้าอันไหนมันมีความเร่งด่วนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ท่านอุบุยาชิกิเขาก็จะมีการส่งอีกาเพื่อไปแจ้งกับพวกเสาหลักอีกทีหนึ่งนะครับว่าแผนที่มีการเสนอมาแผนที่มีการพูดคุยครั้งนั้นเรามีนโยบายแบบนี้เพิ่มเติมนะครับก็จะมีการแบบว่าเอาเนื้อหาตรงเนี้ยมาสังเคราะห์นั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ผู้นำรับฟังคนที่เข้าร่วมประชุมรับฟังลูกน้องเป็นอย่างดีเลยนั่นเองเนาะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่าการประชุมเสาหลักที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีครั้งไหนอะไรยังไงบ้างโดยอันที่ผมหยิบยกมานะครับก็เป็นการประชุมทั้งหมด5ครั้งด้วยกันครับโดยชอบมากนะครับก็คือ5ครั้งนี้ไม่เหมือนกันเลยครับผมจะมีประเด็นอะไรต่างๆนานาที่มันจะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้เอามาให้เราพูดคุยกันได้สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับผมมาดูการประชุมครั้งแรกก่อนนะครับเรียกว่าเป็นการประชุมที่ซาเนมิเพิ่งเป็นเสาหลักวายุคือตอนนั้นเท่าที่เห็นรู้สึกว่าจะมีเสาหลักหินผาอย่างเกียวเมใช่ไหมครับมีอุซุยแล้วก็มีเป็นโคโจคานาเอะครับแล้วตัวซาเนมิเนี่ยเขาเพิ่งกำจัดอสูรข้างแรมมาได้และเพิ่งสูญเสียเพื่อนรักอย่างมาซาจิกะไปนั่นเองครับแล้วทีนี้พอเขาได้เป็นเสาหลักวายุแล้วแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าได้มาเจอกับท่านคางายะเป็นครั้งแรกก็มีการหมั่นไส้ทันทีเลยนะครับคือประชุมครั้งแรกก็สร้างเรื่องนั่นแหละนะคือการที่ซาเนมิเห็นว่าท่านคางายะดูหน้าตากริมๆยิ้มๆประมาณว่าแบบมีคนในหน่วยตายแล้วยังทำหน้าแบบนี้ได้โอ้โหเห็นแล้วคลื่นไส้ว่าแกนี่มันสบายจริงๆเลยนะท่านอุบุยาชิกินะก็มีการพูดอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บเกียวเมก็จะมีอาการของขึ้นเล็กน้อยบอกว่าเนี่ยชินาสึกะว่านายเองเนี่ยยังไม่รู้มารยาทในการที่จะพูดคุยกับนายท่านสินะเสร็จปุ๊บนายท่านคางายะก็บอกเลยนะครับว่าไม่เป็นไรเกียวเมให้ซาเนมิเขาได้พูดเถอะนะครับซาเนมิเองก็บอกว่าโอ้โหเล่นละครตบตาได้เก่งเหลือเกินนะเจ้านี่ทำตัวเป็นผู้นำทำตัวเป็นหัวหน้าของพวกเราทั้งที่มองแค่พวกเราเป็นเหมือนหมากตัวหนึ่งที่ออกไปต่อสู้แท้ๆเลยนะก็ว่ากันไปนะสาธยายเลยแล้วทีนี้ท่านคางายะก็บอกว่าถ้าเธอคิดว่าฉันมองพวกเธอเป็นแค่หมากตัวหนึ่งฉันเองก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งเหมือนกันนะพวกเราทุกคนล้วนเป็นฟันเฟืองที่มีไว้เพื่อขับเคลื่อนหน่วยพิฆาตอสูรฉันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมาจากไหนเลยฉันเองก็เคยมีความตั้งใจที่จะจับดาบแล้วก็ไปต่อสู้แล้วเหมือนกันแต่จับดาบฟันไม่ถึง10ทีร่างกายก็หอมแห้งๆซะแล้วอ่ะซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ท่านคางายะอธิบายให้โดยที่ท่านคางายะพูดด้วยแบบว่าไม่มีอารมณ์โกรธไม่มีอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรกับสิ่งที่ซาเนมิทำเลยนะพร้อมตรงนั้นนะครับซาเนมิเขาจะได้รู้สิ่งที่ท่านคางายะเป็นนะครับนั่นก็คือท่านคางายะจดจำชื่อจดจำหน้าจดจำทุกช่วงชีวิตของพวกนักล่าอสูรทุกคนที่เข้ามาในหน่วยได้หมดเลยจำทั้งมาซาจิกะได้แล้วก็จำทั้งเพื่อนร่วมสมรภูมิต่างๆนานาของซาเนมิซึ่งซาเนมิกับมาซาจิกะเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเป็นศิษย์พี่กันอย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าตัวซาเนมิเนี่ยเขาก็จำได้คนนี้แหละแต่ว่าคนที่มาต่อสู้ด้วยกันคนที่มาตายใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าเป็นใครชื่ออะไรบ้างซาเนมิยังจำชื่อเพื่อนพ้องเหล่านั้นไม่ได้เลยแต่ท่านคางายะจำได้นะอันนั้นก็คือเป็นการเปิดใจซาเนมิอย่างเต็มรูปแบบเลยนั่นเองครับการประชุมต่อมาการประชุมครั้งที่2นะครับผมการประชุมที่ว่าด้วยเรื่องของเสาหลักที่มีจำนวนน้อยเกินไปครับในการประชุมครั้งนั้นนะครับก็เรียกว่ามีเสาหลักที่ตอนนั้นรู้สึกโอบาไนมุอิจิโร่มิซึริยังไม่ได้มาเป็นเสาหลักอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นตรงที่ว่าเสาหลักเพลิงณเวลานั้นคือเรนโงคุชินจูโร่เนี่ยทางหน่วยพิฆาตอสูรเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าเสาหลักคนนี้คือแบบว่าตอนนี้ไม่เอางานเอาการแล้ว ไม่ออกไปล่าอสูรมีประชุมเสาหลักก็ไม่มาเข้าร่วมนายท่านเรียกตามตัวอย่างนี้ก็ไม่ยอมมาเจอนะจนท่านคังอายะได้ดำเนินการนะครับให้ตามลูกชายอย่างเรนโงคุเคียวจูโร่มาประชุมแทนซึ่งณจุดนั้นเนี่ยเรนโงคุคือพร้อมจะเป็นเสาหลักแล้วนะครับก็คือเป็นตำแหน่งคิโนเอะแล้วนะก็เข้ามาประชุมนะครับแล้วทีนี้ไอ้ซาเนมิมันเหมือนไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มครับผมคือเหมือนกับว่าซาเนมิเนี่ยเขาไม่รู้ว่าท่านคังอายะตามเรนโงคุมาหรือยังไงแต่ว่าการประชุมเสาหลักเนี่ยต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเขาก็จะมีความซีเรียสของเขานะครับว่านี่มันคือพื้นที่ของเสาหลักแต่ทำไมเรนโงคุเคียวจูโร่ที่ยังไม่ได้เป็นเสาหลักอย่างเงี้ยแต่ทำไมถึงเข้ามาร่วมประชุมด้วยล่ะแล้วก็มีการทะเลาะกับซาเนมินะครับที่จริงแล้วเนี่ยเคียวจูโร่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับซาเนมิครับแต่ซาเนมิแม่งหาเรื่องครับผมรอบแรกหาเรื่องท่านคังอายะไปพอมารอบนี้ปุ๊บมาหาเรื่องเคียวจูโร่นะครับก็มีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆครับแต่เคียวจูโร่เรียกว่าไม่เอาด้วยเลยครับผมก็คือไม่ยอมสู้ไม่ยอมทะเลาะอะไรกับซาเนมิเพราะว่ากฎของหน่วยมันก็บอกอยู่ชัดเจนนะครับว่าห้ามให้คนในหน่วยทะเลาะกันอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามซึ่งเคียวจูโร่ก็พอจะพูดให้ซาเนมิหยุดโจมตีได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านคังอายะก็ได้ออกคำสั่งกับเคียวจูโร่โดยตรงเลยว่าตอนนี้เคียวจูโร่พร้อมที่จะเป็นคนที่ขึ้นมาเป็นเสาหลักแทนพ่อแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งที่ชินจูโร่เองเขาก็ห่างหายมานานซึ่งนั่นเป็นพื้นที่รับผิดชอบของเขาซะด้วยนะครับโดยที่ว่าให้เคียวจูโร่มุ่งไปที่นั่นหลังจากนั้นเนี่ยกำจัดอสูรข้างแรมให้ได้พอกำจัดอสูรข้างแรมเสร็จปุ๊บก็จะได้ขึ้นเป็นเสาหลักครับแล้วเคียวจูโร่เองก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะพิสูจน์ฝีมือว่าเขาสามารถเป็นเสาหลักได้เหมือนกันครับและเคียวจูโร่ก็ได้มาเป็นเสาหลักด้วยประการฉะนี้ครับผมเห็นไหมครับว่าซาเนมิเองเนี่ยเวลามีประชุมทีไรก็สร้างเรื่องเหลือเกินนะนี่ครั้งต่อมาจะเป็นครั้งที่3นะครับผมพร้อมตรงนี้จะ remark ตืดๆไว้ให้นะครับว่าครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ที่ผมหยิบมามันไม่ได้เรียงกันนะครับมันอาจจะมีครั้งอื่นมาคั่นๆไว้นิดนึงแต่ทุกคนจำ concept ไว้อย่างเดียวว่าเขาจัดกันทุกๆครึ่งปีครับผมบางจังหวะอาจจะมี4คนบางจังหวะอาจจะมีเสาหลัก5คน6คนอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งอันที่3ที่ผมคัดมาให้นะครับน่าจะเป็นการประชุมที่เสาหลักมีจำนวนเยอะที่สุดครับผมนั่นก็คือ9คนนั่นเองครับและถ้าอ้างอิงคำพูดของท่านคังอายะนะคือ9คนนี้อยู่มาตั้งแต่การประชุม6เดือนที่แล้วด้วยครับซึ่งก็คือจะเป็นการประชุมที่เราได้เห็นตอน22 23อะเนาะก็คือว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของพระเอกทันจิโร่ของเรานิดนึงว่าพาน้องสาวที่เป็นอสูรไปนู่นไปนี่ได้ด้วยเหรอนะครับพวกเราเป็นหน่วยพิฆาตอสูรไม่ใช่เหรอพวกเราต้องกำจัดอสูรไม่ใช่หรือทำไมแบบว่ายอมให้นักล่าอสูรคนนึงพาอสูรไปนู่นไปนี่ได้แล้วถ้ามันโจมตีคนเราจะทำยังไงซึ่งการประชุมเสาหลักครั้งนี้เนี่ยเรียกว่ามีการพิพากษาทันจิโร่กับน้องสาวที่เป็นอสูรเนี่ยเป็นหลักก่อนครับผมก่อนที่จะเข้าประชุมเสาหลักจริงจังนะซึ่งครั้งนั้นซาเนมิเอาอีกแล้ว <laughs> นะครับคือซาเนมิเนี่ยมันก็หยิบกล่องที่มีเนสโกะอยู่ข้างในใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ดาบเสียบเข้าไปที่ตัวเนสโกะเสียบโชะเสียบโชะเนสโกะก็ได้รับบาดเจ็บทุกคนที่อยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับยกเว้นมิสซิริยกเว้นมุยจิโร่อย่างเงี้ยค่อนข้างจะใส่น้ำหนักไปยังการที่ว่าต้องกำจัดน้องสาวของไอ้นักดาบคนนี้ซะนะครับผมก็คือทั้งเรนโงคุอุซุยอะไรพวกเนี้ยไม่เห็นด้วยกับการมีตัวตนของเนสโกะนะครับแล้วทีนี้พอท่านคังอายะปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บก็ได้มีการบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ชีวิตของเนสโกะที่ว่าเป็นอสูรแล้วก็ไม่โจมตีมนุษย์เนี่ยมีชีวิตของมนุษย์3คนแขวนอยู่ด้วยนั่นก็คืออุโรโกรากิซากอนจิโทมิโอกากิยูแล้วก็คามาโดะทันจิโร่ถ้าเกิดว่าเนสโกะโจมตีมนุษย์เนี่ยนะทั้ง3คนนี้จะยอมคว้านท้องเพื่อเป็นการไถ่โทษครับตอนแรกทุกคนก็ยังแบบว่าอึ้งๆอยู่นะครับว่ามันจะเป็นไปได้แล้วมันจะนู่นนี่นั่นไหมซึ่งซาเนมิก็เอาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้เองครับนายท่าน ก็คือเอาเลือดของตัวเองเนี่ยมายั่วเนซึโกะนะครับว่าเนซึโกะเนี่ยนะจะต้องได้กินเลือดแล้วก็พุ่งเข้ามาโจมตีตัวเองเป็นแน่แท้แล้วซาเนมิเนี่ยผมใช้คำว่าเขาก็น่าจะยิ่งมั่นใจประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเลือดของเขาก็เป็นเลือดพิเศษเหมือนกันนะอสูรน่าจะมีความมึนเมาแล้วก็อาจจะอยากเข้ามากินหรือเปล่านี่นะครับผมซึ่งเนซึโกะก็ออกมาจากกล่องนะครับแต่ว่าก็ไม่โจมตีซาเนมิในท้ายที่สุดจนท่านคังอายะได้บอกว่าเท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วสินะว่าเนซึโกะเนี่ยเป็นอสูรที่ไม่โจมตีมนุษย์ครับทันจิโร่รอดโป๊ะนะครับวาระการประชุมรอบที่1ผ่านไปและทีนี้ก็จะเข้าสู่การประชุมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับทันจิโร่เองก็ถูกเอาไปรักษาตัวนะครับผมและทีนี้ท่านคังอายะแล้วก็พวกเสาหลักทั้งหลายก็มีการมานั่งประชุมกันซึ่งทรงนั้นดูแล้วน่าจะประชุมกันตอนค่ำแล้วเนาะซึ่งการประชุมครั้งนั้นก็จะเป็นวาระพื้นฐานที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามีเรื่องของทันจิโร่กับเนซึโกะเพิ่มเข้ามานะทุกคนก็จะมีการรายงานนะครับว่าตอนนี้พื้นที่ที่ตัวเองดูแลเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมเสริมไหมที่มันเกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยของเราก็จะมีการรายงานว่าแบบตอนนี้คนที่พวกเสาหลักเลี้ยงดูคนที่พวกแบบว่าสอนปราณเขามีการสอนปราณให้จากสำนักนู้นจากสำนักเนี้ยนักดาบรุ่นใหม่รู้สึกว่าจะตายไวขึ้นนะก็คือฝีมือค่อนข้างอ่อนแอซึ่งเห็นจากสถานการณ์ของเขานาตากุโมะอย่างเงี้ยยิ่งชัดเจนเลยนะครับว่าพวกนักล่าอสูรรุ่นใหม่เนี่ยตายกันเร็วเกินไปก็คืออ่อนเกินไปและบางทีจะโทษนักล่าอสูรคนนั้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับก็ต้องโทษคนที่สอนที่ฝึกมาด้วยเหมือนกันเนาะก็จะมีการพูดคุยตรงนี้นะท่านคังอายะเองก็โอเครับเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้ายังไงก็อาจจะมาว่ากันอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ก็จบการประชุมในรอบนี้ไปนั่นเองครับถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกที่ได้เห็นในเนื้อเรื่องเลยเนาะของซีซั่น1นะแล้วพอการประชุมครั้งนี้จบลงเสร็จปั๊บการประชุมเสาหลักครั้งต่อไปก็จะเป็นการประชุมที่ว่าด้วยเรื่องของปานปรากฏขึ้นมายังไงนั่นเองครับอันนี้เป็นสถานการณ์ของหลังหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับโดยที่การประชุมครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าท่านคังอายะเจ็บป่วยหนักหน่วงมากไม่สามารถเข้ามาประชุมได้นะครับก็เลยต้องให้ท่านภรรยาอามาเนะมาประชุมแทนท่านคังอายะนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เสาหลักทุกคนก็เป็นห่วงท่านคังอายะนะครับโดยเฉพาะแบบเกียวเมที่สนิทชิดเชื้อกับท่านคังอายะเนาะก็บอกเลยว่าขอให้นายท่านสุขภาพหายดีวันดีคืนนะแล้วก็ขอให้ท่านอามาเนะเองก็มีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะขอรับโดยที่ว่าเข้าสู่วาระการประชุมครั้งนั้นนะครับก็คือตอนนี้มันเห็นสถานการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งที่เหมือนกับยุคเซนโงคุครั้งนั้นที่มุซันเคยโดนไล่ต้อนมาแล้วนะครับนั่นคือเป็นสถานการณ์ที่นักล่าอสูรมีปานปรากฏขึ้นมาโดยที่ว่าในตอนต่อสู้กับฮังเทงูแล้วก็เกียโกะตอนนั้นทันจิโร่มีปานปรากฏออกมานะครับแล้วก็มูอิจิโร่เองมิซึริเองก็มีปานปรากฏออกมาซึ่งอันนี้แหละเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้สามารถเอาชนะอสูรข้างขึ้นมาได้ซะด้วยครับโดยเบาะแสที่ท่านอามาเนะมีนะครับก็คือจะเป็นเรื่องที่ว่าพวกเสาหลักพวกนักล่าอสูรเก่งๆในยุคที่แล้วเนี่ยเขาก็มีปานปรากฏขึ้นมานะแต่ว่าก็ไม่มีข้อมูลอะไรที่มันเป็นเชิงลึกอะแต่ว่าทำยังไงปานถึงจะปรากฏออกมาล่ะเพราะว่าถ้ามีปานปรากฏออกมาปุ๊บแล้วก็มันจะเป็นตัวการันตีได้เลยว่าจะมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้สามารถต่อสู้กับอสูรได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งมิสซิริเองก็พยายามอธิบายนะครับว่าตรงนั้นมันอาชืบตรงนั้นมันอาเชิบตรงนั้นมันอาเชฟอะไรเงี้ยคืออธิบายไปปุ๊บทุกคนคิดว่าทุกคนเข้าใจไหม <laughs> นะครับตอนนั้นคือทุกคนงงอะครับผมพอมิสซิริอธิบายไปปุ๊บก็ทุกคนไม่เข้าใจอะตอนนี้มิสซิริหยุดอธิบายก่อนดีไหมอะนะครับผมและทีนี้มูอิจิโร่เองก็มีการอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับว่าอ๋อ มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าอุณหภูมิในร่างกายมันต้องมีความร้อนเผานะแล้วก็หัวใจต้องมีการเต้นแรงซึ่งอุณหภูมิเนี่ยต้องประมาณสัก39 อัพใช่ไหมแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจณเวลานั้นอยู่ที่ประมาณสัก200ครั้งซึ่งร่างกายมันจะดูแบบว่าพุ่งพล่านมากๆเลยนั่นเองนะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มิตสึริกับมุอิจิโร่เคยเจอนะครับแล้วพอต่อสู้เสร็จปุ๊บก็จะมีอาการเหนื่อยล้าจากการเพลียที่ว่าปานปรากฏขึ้นมาตรงนั้นนั่นเองครับแล้วตรงนี้ก็พอจะได้ข้อสรุปแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเร่งกระบวนการของร่างกายให้มีหัวใจที่เต้นรัวเต้นเร็วเต้นแรงแล้วก็ให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นนะครับอันนั้นเป็นวิธีการปรากฏปานที่พวกหน่วยพิฆาตอสูรคาดเดาว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ณเวลานั้นครับมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นต่อมาที่ว่ามีการฝึกฝนกับพวกเสาหลักนั่นเองครับโดยที่ว่าพวกเสาหลักเองก็ต้องฝึกฝีมือต้องฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยเพื่อให้มีปานปรากฏเนาะแล้วก็พวกนักล่าอสูรเนี่ยที่เป็นประเด็นว่าก่อนหน้านี้มีความอ่อนแอจังเลยในพวกนักล่าอสูรยุคนี้มันก็ต้องฝึกฝนฝีมือเพื่อให้มีความแข็งแกร่งที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับทันจิโร่เซนิสึอิโนสุเกะอะไรพวกนี้ก็เข้ารับการฝึกฝนกับพวกเสาหลักอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีเลยนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งที่4ตามไทม์ไลน์ที่เราได้เห็นกันในเนื้อเรื่องนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญเหมือนกันและต้องบอกว่าการประชุมครั้งนี้เสาหลักที่หายไปก็จะเป็นอุซุยเนาะแล้วก็เรนโงคุที่ตายไปแล้วครับอุซุยคือเกษียณไปแล้วตอนนี้ก็คือจะมีเสาหลักอยู่7คนที่เข้ามาประชุมกันในครั้งนี้โดยที่ว่าครั้งนี้มี7และครั้งต่อไปเหลือแค่2ครับผมการประชุมก่อนหน้านี้เป็นท่านคางายะมาดำเนินการประชุมให้ใช่ไหมครับผมแล้วรอบประชุมเรื่องของการเปิดปานก็เป็นท่านอามาเนะแล้วในการประชุมครั้งที่5ของคลิปนี้ที่ผมหยิบมานะครับผมเสาหลักเหลือแค่2คนครับผมแล้วตอนนี้ท่านอามาเนะแล้วก็ท่านคางายะไม่อยู่แล้วครับผมก็คือจะเหลือเป็นลูกชายของตระกูลอุบุยาชิกิเพียงคนเดียวณเวลานั้นก็คือคิริยะนั่นเองครับแล้วก็จะมีเป็นน้องสาว2คนที่อยู่รอดกันมานะครับผมก็คือร่วมช่วยสู้กันในศึกของมุซันศึกสุดท้ายแล้วทีนี้พวกเสาหลักเองก็ตายไปหมดนะครับเกียวเมมุอิจิโร่มิซึริโอบาไนไม่รอดเลยครับก็จะเหลือเป็นชินาซึกาวะซาเนมิที่เป็นเสาหลักวายุและโทมิโอกะกิยูที่เป็นเสาหลักวารีครับสองคนนี้เองก็ได้รอดชีวิตมานะครับแล้วก็มาพูดคุยเป็นประชุมเสาหลักครั้งสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ต่างชื่นชมซึ่งกันและกันนะคือท่านคิริยะก็บอกไปเลยนะครับว่าขอบคุณจริงๆนะทั้งกิยูและก็ซาเนมิที่ร่วมต่อสู้กันมาในฐานะเสาหลักเพราะทั้งสองคนแล้วก็เพราะทุกๆคนที่ร่วมมือกันในการที่จะต่อสู้กับคิบุซึจิมุซันเราถึงสามารถกำจัดคิบุซึจิมุซันได้นะแล้วทั้งกิยูกับซาเนมิก็ชมกับท่านคิริยะเหมือนกันนะครับว่าทั้ง3ท่านเองก็สง่างามมากๆที่รับสืบทอดหน้าที่หลังจากที่พ่อตายได้ไม่ทันไรก็สามารถมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็รับภาระอันหนักอึ้งอันนี้จนสามารถเอาชนะคิบุซึจิมุซันมาได้เหมือนกันนะก็ชื่นชมกันไปชื่นชมกันมาและวาระการประชุมสุดท้ายนี้ของท่านคิริยะท่านคิริยะก็บอกว่าประชุมเสาหลักครั้งสุดท้ายในครั้งนี้ผมก็ขอประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าพวกเราจะยุบหน่วยพิฆาตอสูรและเพราะว่าคิบุซึจิมุซันเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการประชุมเสาหลักทั้ง5ครั้งที่ผมยกมาให้ฟังกันนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมเสาหลักหวังว่าท่านผู้ชมก็จะสนุกสนานเกี่ยวกับเนื้อหาที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการประชุมครั้งไหนหรือผมอาจจะถามว่ามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับซาเนมิไหม <laughs> อะไรอย่างงี้แม่งก่อเรื่องได้หลายรอบซะเหลือเกินอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ